โจทย์ใครมาเนี่ยกัปตันอัพ skill แบบเนี้ยกัปตัน tiny อ่ะ
ผมเห็น ไอ้
แล้ว
มันมี facet นี้ไง ก็เลย เอ๊ะ
ไม่ไม่กัปตันไปโจทย์ใครมาเนี่ยอัพ skill แบบเนี้ยกัปตัน สองพันสิบเจ็ดป่ะเนี่ย
ผมฟังพี่หวานมานะ บอกว่า อันเนี้ยต้องน
พี่หวานคือใครวะ
ำอ่าช่อง aiiwan นะพี่ชื่อช่อง aiiwan
ทำไมเขาบอกว่าอะไรกัปตัน
อ๋อพี่หวาน
แต่ว่า
โอ้ยเยอะเบาหวาน
มันมันมันผสมกับอันนี้ด้วยไงพี่ผสมกับความคิดผมด้วยนะ คือมันมีอันเนี้ยมันมีอันเนี้ยผมก็เลยต้อง อ่ะงั้นกูอัพแบบสลับ
พี่หวานโดนกัปตันเบมแล้วอ๋อไอชิบหายแล้วมึงเบมกูทำไมวะ
สรุป aiiwan ผิดป่ะ
ฮะสวัสดีครับอะไรครับมีมีคนเรียกผม ไอ้กัปตัน
aiiwan ทำอะไรลงไปเนี่ย
กับกัปตันกัปตันอะไรเหรอครับ
เอาเอางี้กูสรุปให้ฟังอัพเอียอะไรเต็มก็ได้แต่ไม่ใช่แบบหนึ่งหนึ่งไว้สองสองไว้สอง
เออ มันมันต้องมีอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งสี่ครับมันมันไม่ใช่แบบแบ่งอัพแบ่งอัพมันจะไม่เก่งครับ
ไม่เอ้ากัปตันไอแหวะไอ aiiwan ก็คิดเหมือนพี่นี่แล้วกัปตันอัพแบบนั้นทำไมอะกัปตัน
ไปไปโจทย์ใครมาครับ iq6 ไม่ได้นะ ไม่จริงนะ
เขาบอกว่าโจทย์ aiiwan
กัปตันบอกจะได้หวานว่า
เอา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 ไหนไหนไหนคลิปไหนคลิปไหนฮัลโหลคลิปไหนก่อน
aiiwan ทำไงเนี่ย
ไม่ไม่ใช่นะมาโจทย์ไอ้โหวงโจทย์ aiiwan นี่คุณลดทรงผมหมอ
หวาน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 ฟังผมก่อนเขาบอกว่าเขาอัพตามหวานแต่ไม่ได้ ไม่ได้อัพตามหวานงงปะ
อ๋อ
เขาบอกเอาตัวเองคิดเองด้วย
ก็นี่ไงเขาก็อัพคนละครึ่งไงก็สูตรผมครึ่งหนึ่งสูตรเขาครึ่งหนึ่งไงก็เลยออกมาเป็นสองสอง point สาม point หนึ่ง point หรือเปล่าโอเค
อัพ skill เป็นเรื่องได้ไงวะเนี่ย
ผมผิดเองผมผิดเองผมรับจบ
ใช่แต่หวานผิดอันนี้ผมเห็นด้วยคุณผิดหวาน
ครับ
คุณทำให้พวกเราไม่ได้ไป Ti นะรู้ป่ะเนี่ย
โหเป็นงั้นผมผมชดเชยยังไงดีรอบเนี้ยรอบรอบหน้าเราเราต้องซ้อมมาถึงปีหน้านะผมว่าในเมื่อปีนี้เราไม่ได้ไป
เอ้ยไม่เป็นไรคุณหวานเรายังมีเวลาแก้ตัวอีกสามร้อยหกสิบห้าวัน
ได้ครับโอ้ถ้าถ้าอย่างนี้เราแบบว่าสามารถเคลียร์ใจกันด้วยการแบบ tiny หนึ่งหนึ่งได้หรือเปล่า
โอ้โหกัปตันเอาไงดี
เอาไงดีวะ
หรือว่าแบบยังไง
จะลองของ aiiwan มันจะลองของ
aiiwan อยากลดทรงตัวเอง
เนี่ยต้องล้างอายคือจะแบบมันมันแบบว่ามาอ้างอิง aiiwan เล่น tiny แบบแบ่ง skill อย่างนั้นไม่ได้แต่เคก็ไหว tiny อะจริงสู้ได้สู้ได้ถ้า tiny อะเลนข้างแล้วกูเลนข้างกูไม่สู้แล้วมันมีเดิน
ไม่แล้วไอ้แว่นไม่เก่งแล้วกัปตันเสือกไปฟังทำไมวะไม่เข้าใจวะ
เออเฮ้ย
จริงอันนี้
อันนี้อันนี้คุณเอา fact มาพูดหรือคุณแบบลดตรงผม หมัดตรงแล้วเนี่ยคุณวิคสะ
เออแม่งไปฟังเขา
เออ
แล้วก็ mix and match
อย่างนี้ถือเป็นนักพากย์สองช่องตีกันไหมครับ
ใช่ครับนักพากย์ไม่ถูกกันอยู่แล้วครับ
อย่างนี้เราต้อง เอ เอฟ แบบ Shadow Fire เลยครับ
ผมจำได้ว่าผมเคยดูกราฟกราฟตารางว่าทุกช่องไม่ถูกกัน
Shadow Fire ถูกต้องครับกดแบบไหนบ้างครับนะ
อ่าห้าม rune ห้ามเลน drop ห้ามขวดห้าม sentry
มาครับวันนี้วัน tiny
ชอบเลย
เฮ้ยเขามีเซฟกัปตัน
ดูในเกมก็ได้ที่ว่าไอ้เหี้ยคุณลืม
ไหนวะ
เป็นการลงทุนที่ดี
มึงก็คลิกที่หน้ามันอะสอง
แว่นอัพสามนำหน่อย
โอ้โหอัพสามนำไม่ donate ให้กูสิบบาทให้กูอัพสามนำกูกูจะสู้มันได้นะให้กูอัพสามนำไม่มีภาพเลยไทยดี
ฮะ
ไม่เป็นไรครับกัปตันสู้ๆครับสู้
สู้ครับกัปตัน
มาแล้วครับ
เอาฮาแล้วมือ
บัก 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 ไอ้หวานเป็นนักพากย์จริงปะเนี่ยกัปตัน ไอ้หวานมันเป็นนักพากย์จริงปะเนี่ย
เอ้เบาหวานจะยอมแพ้เบาหวาน
ไอ้หวานมันลาคีแม่นนะเนี่ยทำไมไม่ไปแข่งวะ
เออ สู้กับตันได้ไงวะ
อุ้ยมาว่ากัปตันไม่ใช่ย่อย
มาแล้ว เอ้ย
อุ้ยเอาว่ะ
อุ้ย
ลงมือก่อนครับ
อุ้ย
โอ้ย ผมแบ่งพี่ถังนะผม ผมพี่ถังหนึ่งนะ ขอวิ่งแซบ ไม่เอาอกนะ แบนดูให้ดี
ผมมันตีช้าจัง
ดูอยู่ดูอยู่ กูบอกเลยสูสีจัด ปึ๊ก โอ้โหห้าทับห้า
เฮ้ย
เหี้ย
ฟุกจะซื้อไม้ดับเหรอฟุก
A few moments later.
เออก็แต่เราหน้าหน้าเพิ่มกฎป่ะแบบถ้าเกินสิบห้าทีนะคีปอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่อยๆเลย
ผมว่าไม่ไม่ดีนะผมว่าเรื่อยๆดีกว่า
ได้ไปได้เหี้ยเพิ่งสาร
ไม่ถ้าเรื่อยๆกูจะได้ไปกูจะได้ไปต้มมาม่าไม่ใช่
โอ้กัปตันถ้าเป็น
ไปไปเลยก็ได้นะ
เฮ้ยถ้าจบแล้วโทรหาผมหน่อยนะ
อีกนานเนี่ยกูบอกเลยไอ้เหี้ยทรงแล้ว
เห็นปะสปอน กูหวังยังบอกให้โทรหาไอ้เหี้ย
บอกเลยอีกนาน
เนี่ยไอ้ไอ้แจ๊คมันพิมพ์มาสามสิบนาทีมันจะตายกันยังไงวะเนี่ย
มันฆ่ากันไม่ได้เหี้ยไทยดีอ่ะพ่อ
ตายได้ถ้ามัน
ดูเลือด
ตัวหน่อยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีภาพไปตัด
ไอ้นี่มันแข็งนะมันมีอินเดตนะ
โดนทอนเข้าป้อมก็ไม่ตาย
อืมโดนทอตอบ
เอาเลือดออกไปเรื่อยๆยังก็ตายไอ้สัตว์
วันไทนี่ผมแข็งอะโคตรแข็งแน่นอนนี่
นี่กับตันแม่งไม่แม่งไม่นี่เลยนะ
สรุปมึงซื้อของ
แม่งจะดีดายอย่างเดียวเลยสัตว์กูไม่ซื้อรองเท้าแน่เกมนี้เดี๋ยวกูโซลิง
ยุ่งได้ปะ
ยืนเอาวาแลนอย่างเดียว
กัปตันกัปตันเกมนี้อัพทอสเต็มว่ะ
โอ้สรุปสูตรนี้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยไอคิว
เกมนี้ได้หนึ่งพันต้องเอาจริงกันหน่อยครับ
ไอคิว
โอ้ย
ไอคิวฟุก ไอคิวฟุกเอาไปไอคิวฟุกไล่ไอคิวฟุกไล่
ทนทอดไปฮะ
เอ้ยโอ้ยไอคิวฟุกเอาชิบเปลี่ยนเทรดหยิบต้นไม้แล้วนะโอ้โหเล่นเทรดเอจิด้วยนายฟอร์เนี่ยย้อนชอบของที่มันเซ็ตด้วยไอ้แบบ
สายบุกสายบุก
กูเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยหนึ่งหนึ่ง tiny เนี่ย
เหมือนกัน
หินจ้องตายเนี่ยครับผมโคตรง่วงเลยวันนี้
เยอะ ไอคิวฟุก
อุ้ย
ไอคิวฟุกเอาเอาเพ
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งดิไอ
เฮ้ย
ไอคิวฟุกจัด
ว้า
เมื่อกี้ไอคิวฟุกก็ต้องไอคิวฟุกต้องตันแล้วไอฟุกก็โยนไม้แล้วก็วิ่งออกแล้วไอคิวฟุกจะไปฆ่าหมาทำไมเล่า
อดเลย
โอ้โห เค เอฟ ซี พี่สงสัยได้กินแต่ซอสมะเขือบ่อยแว่นเหลือซอสมาให้หน่อยดิฟุกไอหวานอะ
แบกกดดูคลิปให้หน่อยดิพี่แบก
โอ้โหไอหวานเนี่ยกินคนเดียวด้วยทอย
เออ
อิ่ม
ขาวอ่ะไอ้สัส
อิ่มอิ่มหนึ่งพันบาทอะไรดี
ยังไม่จบยังไม่จบ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่สักอย่าง
อ่าห้าม rune ห้าม lane drop ห้ามขวด
เดี๋ยวมันห้าม lane drop ไม่ใช่
ตอนเราห้าม lane drop ไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยทำไมมัน lane drop วะ
เออ
ถ้าถ้า lane drop กูซื้อได้แล้ว
เอ้ากับตัน
เอาดิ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 ตีทิ้งอ่อต่อให้ด้วยอะ
โอ้โห
โอ้
นี่แสดงว่าแพ้ก็บอกว่าไม่เอาจริงได้ดิ
ไม่ครับไม่
อะไร
อย่างนี้อย่างนี้แพ้หรือเปล่าเนี่ย
แพ้บายแพ้ฟาวไปแล้วเนี่ย
กัปตัน
ผู้เล่นผู้เล่นไหม
น้ำตาเมื่อกี้นี่คืออะไรน้ำตาลูกผู้ชายหรือเปล่ากัปตัน
ตาลูกผู้ชาย
อ๋อ
กัปตันน่าจะเอาจริงนะครับดูจากที่อัพ skill เอาจริงกว่าตอน Ti พอได้เงินหนึ่งพันอันนี้
ไก่มันสำคัญเนาะ
ไก่ได้ตั้งหลายร้อยล้านตั้งหลายสิบล้าน ล้าน
ไอ้หวานกดดันหนักว่ะ
มันก็โยนไปเลยดิเฮ้ย มันเขี้ยวอ่ะ
ใจเย็นครับพี่ทอยใจเย็นครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็น
มาดิบล็อกโอ้ย กูไม่แดกละไอ้เหี้ย เค เอฟ ซี มึงแต่หาไก่ทอดตลาดแดกด้วย
ไก่ทอดหาดใหญ่ดีว่าทอย
ไก่
หาดไก่ทอดหาดใหญ่แซ่บ
ไม่มีเลยดิตลาด
ๆมีไก่ทอดหาดใหญ่มีทุกที่
บ้านกูไม่มี ตลาดอะ ตังค์ไอ้เหี้ย
เหี้ยวิชาสามวอร์ด
ตัวแม่งอื้อชิบหายเหี้ยไทนี่มันโพ่ มีภาพ
ดีดีกว่าอันเนี้ยกูเห็นเหี้ยกว่านี้คือ จี เอ เว้ยแม่งแทงคีบไปอย่างเดียวอะฆ่ากันไม่ตาย มึงเคยเห็นยังไม่รู้
ต้องปัก
ดีดีนะวัดกัน Tiny อ่ะไม่วัดกันไอโอ
มาวะกัปตันซีวอร์ดไอ้เหี้ยวิชา
ไอ้เหี้ยขอท้อก่อน
เอา
เหี้ยแม่งรีวอร์ดไอ้สัตว์ สองรอบแล้วกูน่าหลบสัตว์
อืม ดีมาก เจ็ดแม่
อีเหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
เหี้ยเจ๊แม่งหลอด
มันเพิ่งปากอะเนาะวาดอะไอ้ดอย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ตัวท้อจริงละ กูก็ท้อไอ้เหี้ยแม่งก็ท้อแล้วแม่งก็ตายคีบไอ้สัตว์วนแม่งอยู่อย่างเงี้ย
เอาเอาเอาดู
เหี้ยไม่น่าซื้อ ไม่ดีหรอวะว่าระเบิดเลือดเคลี้ยงตายแล้ว
มั่วอย่างคอนนกไอสัตว์ คนเราไม่จะมั่วเนาะ อ้าวตัดคืนตึงตัด
ตายปะกูว่าตายเหรอ กลัววอลแลนถึงตายแล้ว
ทอยแชทฝากถามว่าถ้าไม่ได้กินไก่ทอด เค เอฟ ซี จะกินไก่ทอดสวิตหรือไก่ทอดแปดริ้วแทน
เดี๋ยวคนถามมาได้ได้สกิลส้นตีน
รับเรื่อง
โอ้ยเฮียถ้ากูระเบิดเลือดคือได้สัตว์แม่งตายแล้ว ยัดเป็ด
One eternity later.
แต่ป้อมจะบึ้มแล้วก็
นี่มันนานจริงวะ
โอ้ยเห็นไอจีกดเมจิกแวนนี่กูดูใครอยู่วะเนี่ย
มีการสลับรองเท้ากันด้วยเหรอ
เออ
มาวะ
โหแล้วของเด็ดมาแล้วของเด็ดมาแล้ว
โอ้ย
ขาสั้นนะอีกฝั่งอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
นี่ถ้าเขาเอาตายแล้วไอ้สัตว์
เออจริงๆก็สวนจะสู้ได้เพราะว่า เอ้า เอ้า เอ้า
โอ้ย ซื้อมาหาที่อะไรวะสองพันพัน
ยอมครับ
ทำไมมันซื้อโซเอ้ยทำไมมันไม่ซื้อโซลิงมาเพี้ยกับกูวะ
เราแพ้นักพากย์เหรอเนี่ย
กูไม่เข้าใจเลยวะ
หนึ่งพันบาทกับตัน
ไอ้ฟุกหรือว่ามึงไปภาคแล้วให้ไอ้หวานกลางแทนหรือว่าฟุก
ถามได้ไหมทำไมคุณถึงออก Berserk วะผมไม่เข้าใจเลยวะ
กัปตันชอบตีไวครับกัปตันชอบซื้อ Moon Shard อะไรอย่างนี้หลายๆอันอยู่แล้วครับในเกมปกติ แต่ Moon Shard มันน่าจะเงินไม่ทันเลย Berserk แทน
เมื่อกี้ผม
ผมว่า aiiwan ผิดว่ะมี skin
ผมว่าเกี่ยววะ
ตัว
จริง
เพราะเพราะว่า skin ดาบมันก็เลยยาวกว่าป่ะครับ
เราลองดึงเขาเข้าทีมไหมกัปตันเขาตบ
หวานสนใจไป Ti ไหมหวานเรามีเวลาอีกสามร้อยหกสิบห้าวันนะเผื่อหวานไม่รู้ตัว
ให้ผมเป็นนักพากย์ด้วยจริงให้ผมเป็นนักพากย์ด้วยสรุปแล้วอัพยังไง ถ้าทีมคุณอยากดันป้อมอัพ Toss นำครับ ถ้าทีมคุณไม่อยากดันป้อมแล้วอยากโฮฟาร์มปกติไม่อยากฆ่าไม่อยากทำหาอะไรเลยอัพอัพ Avalanche ครับ แต่ถ้าเจอตัวพิวแนะนำให้อัพ Avalanche ครับ อัพ Toss ตัวพิวมีสิทธิ์หลบได้เยอะกว่าครับ เพราะว่าถ้าเราจ่ายแค่ Avalanche สดๆ โดยโดยที่ไม่จ่าย Toss damage ก็เยอะอยู่แล้ว แต่ถ้ากลับกันถ้าคุณจะจ่าย Toss ให้โดนตัวพิวคุณจะต้องจ่าย Avalanche แล้วจ่าย Toss ครับคุณจะเสีย mana สองต่อ คุณเข้าใจหรือยังนี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อ แล้วถ้าสองประโยชน์เยอะกว่าตรงที่โดน tower ด้วยครับ